เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่ไม่ใช่แค่การชมวิดีทัศน์ แต่เป็นการเข้าไปสัมผัสชีวิตและภูมิปัญญาผ่านงานศิลป์ถิ่นทางสายที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ในอดีต ชุมชนบ้านทางสายไม่มีการประกอบอาชีพเสริมอย่างเป็นระบบ สมาชิกในชุมชนต่างดำรงชีวิตด้วยการประกอบอาชีพอิสระส่วนตัว ต่อมา มีครอบครัวหนึ่งได้ศึกษา และนำวิธีการสานเข่งปลาทูมาเผยแพร่แก่คนในหมู่บ้าน ส่งผลให้สมาชิกในชุมชนได้เข้าร่วมสมัครสานเข่งปลาทูกับผู้นำ และได้ดำเนินกิจการสานเข่งปลาทู ซึ่งถือเป็นการสร้างอาชีพเสริมที่มั่นคง และต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
พวกเราจึงได้จัดทำแผนการสอนทั้งหมด 3 แผน โดยมีรายละเอียดดังนี้
แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 1 เรื่อง วิถีชุมชนถิ่นทางสายจากความผูกพันกับวิถีชีวิตริมน้ำ สู่การสร้างสรรค์ที่ยั่งยืนงดงามและเปี่ยมด้วยเรื่องราว กิจกรรมนี้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงวิธีการและคุณค่าของการอนุรักษ์ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ผู้เรียนจะได้รับแรงบันดาลใจจากวิถีชุมชน และพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์และการออกแบบเชิงปฏิบัติ การเรียนรู้เริ่มต้นด้วยการสร้างความประทับใจผ่านวิดีทัศน์วิถีชุมชน เพื่อเป็นพื้นฐานทางความคิด จากนั้นผู้เรียนจะถูกแบ่งกลุ่มเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลจากใบงานการอนุรักษ์ผลิตภัณฑ์ และที่สำคัญที่สุดคือการเข้าสู่ขั้นตอนปฏิบัติการออกแบบ โดยให้แต่ละกลุ่มใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบเข่งปลาทูของตนเองอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งจะนำไปสู่การนำเสนอผลงาน และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันกับผู้สอน สวัสดีค่ะหนูน้อยนักสำรวจทุกคน วันนี้เราจะพาไปเรียนรู้อย่างสนุกสนานกับหนูน้อยเรียนวิทย์คิดสนุกเรื่องพืช ไปดูพร้อมกันเลย กิจกรรมนี้มีเป้าหมายเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในหน้าที่ของส่วนประกอบต่างๆ ของพืช โดยเน้นการเรียนรู้แบบลงมือทำ และการประยุกต์ใช้ความรู้ผ่านกิจกรรมเชิงปฏิบัติการและเกม ผู้เรียนจะเริ่มด้วยการกระตุ้นความคิดผ่านกิจกรรมฝึกสมอง และการสังเกตตัวอย่างกระบอกไม้ไผ่จริง เพื่อเชื่อมโยงกับบทเรียน ผู้สอนจะให้ความรู้เรื่องหน้าที่ของส่วนประกอบพืชอย่างละเอียด จากนั้นผู้เรียนจะเข้าสู่กิจกรรมพิมพ์ภาพส่วนประกอบของพืช พร้อมระบุหน้าที่เพื่อฝึกทักษะปฏิบัติ ปิดท้ายด้วยการเล่นเกมตอบคำถาม บอมบูโซ เพื่อทบทวนความรู้และการสะท้อนความคิดเห็นเพื่อเน้นย้ำถึงความสำคัญของไม้ไผ่ในบริบทต่างๆ เริ่มต้นของการสานฝันผลิตภัณฑ์ชุมชนให้เป็นจริงผ่านชิ้นงานชุดจัดเบรก มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับชุมชนของเราไปด้วยกันค่ะ ชุดกิจกรรมนี้มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการปฏิบัติงานหัตถกรรม ควบคู่ไปกับการฝึกฝน การแก้ไขปัญหาในการทำงาน และการทำงานเป็นทีมอย่างมีเป้าหมาย โดยเน้นการสร้างความร่วมมือของผู้เรียน การเรียนรู้เริ่มต้นด้วยการใช้ คำถามชวนคิด และวิดีทัศน์ประกอบ เพื่อสร้างแรงจูงใจและปูพื้นฐาน ก่อนที่ผู้สอนจะอธิบายขั้นตอนการสานชุดจัดเบรก จากนั้นผู้เรียนจะแบ่งกลุ่มเพื่อลงมือปฏิบัติสานชิ้นงานจริง และนำเสนอเป้าหมายการทำงานกลุ่มของตนเอง ซึ่งเป็นการฝึกฝนทักษะการวางแผนและการสื่อสาร เพื่อให้เกิดความผ่อนคลายและต่อยอดองค์ความรู้ ผู้เรียนจะร่วมกันทำกิจกรรมเกมเรียงคำหรรษาและสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้อง เป็นการปิดท้ายกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์